ทีมนักกีฬา ที่มาวิ่งเป็ดนะคะ ก็จะมีกองเชียร์ตาม ตามถนนเนี่ยค่ะ เขาก็จะตั้งจุดเชียร์นักกีฬาวิ่งกันนะคะ บรรยากาศ ยามเช้านะคะ ตอนนี้ก็ไม่เช้ามากแล้วนะคะ สายแล้วค่ะ เริ่มเข้าสู่เส้นชัยกันเรื่อยๆแล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดู บรรยากาศตามถนนหนทางที่มีนักวิ่งนะคะ เพื่อนๆ กองเชียร์ค่ะ กองเชียร์ อันนี้ตากล้องนะคะ ก็จะมี ให้ถ่ายรูปนะคะ นี่ค่ะจุดเช็คอินนะคะ ถ่ายรูปได้นะคะ เพื่อนๆ น้องเป็ด น้องเป็ด น้องเป็ด
กีฬา นะคะทำให้สุขภาพดีได้เช่นกันอ่ะเอาละค่ะนะคะมาถึงการประกาศรางวัลนะคะเราจะเริ่มทำการนะคะแจกถ้วยรางวัลที่เห็นอยู่นี้นะคะบนเวที
เยอะมากนะคะเพื่อน
หันกลับนักกีฬานะคะ
ค้างไว้นิดนึงนะคะ
ค้างไว้นิดนึงอย่าบังหน้า
เพราะเป็นเมียธรรมดา สุดยอดสุดยอด เยี่ยมมากเลยนะคะ สุขภาพดีแล้วก็มี เจ๊ ตื่นตีสามนะคะมาแต่งหน้าทำผมนะคะขณะตื่นตีสามสิบจุดห้ากิโลนะคะ
ค่ะคลิปนี้นะคะก็เป็นการพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการ วิ่งเป็ดของจังหวัดอุดรธานีซึ่งมีนักวิ่งมาจาก ทั่วทุกจังหวัดนะคะมาร่วมกันวิ่งที่ งานวิ่งจังหวัดอุดรธานีนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็วิ่งเสร็จแล้ว คนก็นั่งพักกินข้าวนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้อยก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมการวิ่งเป็ดในครั้งนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ